อ๋อ
ขอมะนาว จิ้มเกลืออะไรอย่างนี้ไหม
คือได้สิได้กินมะนาวกับเกลือ
ไปหากไปแล้วเหรอ
เป็นอะไร เป็นอะไร ขมคอเหรอ เป็นยัง
เหตุการณ์แบบนี้มันดีต่อใจแต่บ่ดีต่อเงินในกระเป๋า
เตรียมไว้เลย100,000
แต่จะมากผู้เดียวกันเด้อ หามาคุย
ต้องแจนเหรอ
เป็นหยังคือสิขมปากขมคอ บ่ได้นอนติ
นอน
ได้นอนไหมก็นอนพร้อมกันหรือเปล่า พี่ก็ไม่ได้นอนเรื่องเครื่องมาก็ไม่ได้นอน
นอนนอนอย่างนี้หัวค่ะ
หลับกี่โมง6 โมงวะหลับใช่ไหม
ไม่
เขาหลับ5 โมงหรือ6 โมง
ตอนดำเย็นน่ะเหรอ
อืม
พักมันนี่ตาเดียวเลยเด้
ขับรถอ่ะ
พอมาตื่นอยู่พี่
โอ้
โม่เมียจักเทียเลยพอเห็นว่า
วางแผนไว้เนาะ
อีพ่อซื้อโทรศัพท์ไปดิแต่ว่า
ไอ้นี่ก็ไอตลอดเลย เอา
กราฟิกขับ
กลัวเลยพี่น้อง กลัวนี่ดิ
ถึงอยู่บ่ต้องอ่ะ
มันต้องลูกขึ้นมันบอก จริงไม่ได้กินข้าวหรือเปล่า ฮะ
ก็กินแล้วไงไปกินข้าว
เตือนเขา
บอแล้วอ่ะ
โอนโอนโอนไปเรียนได้เหมือน
บอก
โอ้ เสียเกียรติ
คือว่าเห็นเป็นแบนเป็นแบนนะ เอาแมวเหมียวมาดู แมวไหมเนี่ย
ที่แล้วไว้ซื้อแล้วตั้งใจไว้ซื้อโทรศัพท์ไว้พอที่แล้ว ไว้ไปเบื้องหนึ่งของมีจวงนี่นะให้
แล้วเราเขียนเตาแล้วหา
บันนี้ มันคือเขาเฟซไหนพูดเดี๋ยวนี้
แล้วจำแอน
บอก เขากินน้ำดิ